บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย 9 ปีที่ผ่านมาทำไมคณะหมอลำใจเกินร้อยเติบโตมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอขวากหนาม เจอกระแสดราม่า เจอมารผจญ
อืม
ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะผู้บริหารเขามีแนวคิดแบบนี้นี่เอง
อืม ใช่แล้ว
อื
อ่า
ม
และมีคู่ภรรยาคนรู้ใจที่ ส่งเสริมและเข้าใจกันในทุกเรื่องอย่างซอแอนอรดี
อืม อืม
เออนี่แหละก็เลยทำให้แฟนคลับทั้งประเทศ รักและก็สนับสนุน
อืม
ทั้งบอสบอยทั้งซอแอน
อืม
สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยแอนอรดีแบนด์
อืม
ช่วงนี้บอกเลยงานล้น
อืม
แล้วคนก็ล้นสังกะสีด้วยค่ะคนก็ล้นทุกงาน
อ่า อ่า
ไม่ว่าแอนกับบอยไปไหน
จ้ะไอพี่น้องคะเป็นอย่างเขาคือมาเว้าเรื่องนี้เนาะพี่น้องคะ
อื ม อืม
คือเราอยากพูดถึง ทางด้านหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยคือหลายคนเนี่ยรู้จักบอสบอยศิริชัยอยู่แล้วถ้าใครเป็นแฟนหมอลำ
ใช่ ค่ะ
รู้จักบอสบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครบางคนที่ยังไม่รู้จัก
อืม
ตอนนี้คือกลายเป็นว่ารู้จักบอสบอยศิริชัยกับซอแอนมากขึ้น
อืม มากมาก
และกระแสหมอลำใจเกินร้อยจากเดิมที่เพิ่นแบบ
ปังอยู่แล้วเออ
ปังอยู่แล้ว เพิ่นยิ่งปังมากยิ่งขึ้น
แมน
เราก็เลยแบบเฮ้ยมันเพราะอะไรอ่ะ
แมน อืม
ทำไม คณะใจหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย9 ปีที่ผ่านมามีแต่แบบพุ่งขึ้นอ่ะพี่น้องคะแล้วต่อให้เจอประเด็นอะไรมา
อืม
เป็นขวากหนามเจอมารผจญก็ทำอะไรผู้บริหารคนนี้และวงนี้ไม่ได้เลย
อืม อืม
แล้วไปเจอโพสต์นี้ของบอสบอยศิริชัยเราเลยอ๋อ
ค่ะ
เพราะความคิดผู้บริหารเขาเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม ค่ะ
บอสบอยศิริชัยนะคะ1วันที่ผ่านมาเนี่ยได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่าใครรวยกว่าใครจนกว่าเอาสิ่งไหนมาประเมิน
อืม
เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในแบบของคนอื่นหรือมีแบบของคนอื่นๆแต่เราได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรามีในสิ่งที่เราควรมีมันเพียงพอแล้ว
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเงินสำหรับผมคิดแบบนี้ครับ
อืมรวยหรือจนเอาอะไรมาวัดเนาะ
อืม
เออว่า
อืม
สิ่งไหน รวยสิ่งไหนจนมันขึ้นอยู่กับความคิดของคนไหม
อืม
เออ
ว่าเรื่องรวยจนสกุกตอนนี้คือเรื่องรวยจนเนี่ยเป็นประเด็นดราม่ามากเลยนะเพราะว่าในสื่อข่าวใหญ่ไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม อืม
สื่อบันเทิงหรือว่าวงการหมอลำเนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรวยจนเรื่องอวด
อืม
เรื่องอวดเรื่องโชว์มีบ้านมีรถมีนาฬิกาหรูมีเพชรมีทอง
อืม อืม อืม
ซึ่งบางคนเนี่ยโชว์ในผ่านสื่อโซเชียลว่าตัวเองมีเยอะเลยแต่เบื้องหลังก็
อืม
ติดลบแอบยืมเงินคนโน้นคนนี้
อืม อืม
ก็มีบางคนไม่โพสต์อะไรเลยแต่เงินเนี่ยแน่นกระเป๋า
อืม แน่นอืม
พี่น้องก็มีคือกันเฮาตัดสินคนจากสื่อโซเชียลไม่ได้
นั่นแหละ แม่น
อ่า
ซอแอนเพิ่นก็ได้เว้าอยู่เดะซอแอนบอยเพิ่นก็ได้เว้ากันอยู่ตลอดว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะบ่เคยอยากอวดเลยไม่เคยว่าตัวเองอะมีรถนะมีบ้านนะมีอันนู่นนี่นะไม่เคยออกมา
จ้ะ อืม
อวด
อืม
คนกลัวคนมองว่าเราอวดเกินไป
อืม
ที่เห็นข่าวว่าซื้อบ้าน40กว่าล้านน่ะ
อืมอืม
ก็ไม่ได้ออกไม่ได้โพสต์อะไรเลยแต่ทาง
อืม
โครงการเขาก็อยากโปรโมทเพิ่นว่าจั่งซี้เขาก็อยากโปรโมทโครงการเขาใช่ไหมว่าเออมีศิลปินดังเออ
อืมอืม อืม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  ศิลปินดังมาซื้อ
มาซื้อบ้านนะเออเราไม่อยากนี่เลยเพราะว่าเราน่ะมี FC ช่วยสนับสนุนเฮาบ่อยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยศิลปินเขาโด่งดังจะตายคุณจะไปสนับสนุนเขาทำไมเขารวยกว่า FC ตั้งเยอะเขามีทั้งรถทั้งบ้านโอ้โหคิดแนวนั้นก็มีบางคนน่ะ
อืม
เออแต
อืม่
ก็ไม่เป็นผลสำหรับ FC บ้าน AB เขาก็ได้บอกว่าเขาจะสนับสนุนศิลปินเขา
อืม
ส่งเสริมศิลปินเขาสิรวยกว่ากะตามเขามีความสุขที่ให้ศิลปินเขาแล้วศิลปินเขาทำงานมาจักปีในวงการหมอลำอย่างเช่นบอสบอย
อืม อืม อืม
ทำงานมา25ปีสาวไอ
อืม
เออทำ
ซอแอนก็เหมือนกัน
ซอแอนเหมือนกันทำงาน
ก่อนจะมาเจอกัน
ใช่ทำงานเรียนก็ไม่จบตั้งใจออกมาทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงน้องส่งน้องเรียนให้จบเพื่อจะส่งครอบครัว
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าทุกครอบครัวมีปัญหาทุกคนค่ะพี่น้อง
อืม
เออเขาดิ้นรนเจออุปสรรคขวากน้ำนี่แหละเจอดราม่าเจอม่านเจอยังเขาก็ยังสู้ต่อมาได้เออทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วนะถือว่าประสบความสำเร็จได้พี่น้อง
อืม อืม
เพราะว่าเขามีทุกอย่างแต่เขาไม่เคยอวดเลยเขามีแต่ทัศนคติที่ดีเป็นผู้นำที่ดีและก็สอนลูกน้องถือว่าถือลูกน้องไม่เยอะสอยแอนไว้ได้สาวไอ
อืม
ลูกน้องไม่เยอะแต่ฉันก็ ช่วยเขาได้มีกินมีใช้เออให้ครอบครัวเขามีกินมีใช้
ไม่ใช้ แล้วบอกว่าในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อวันก่อนนี้เนาะ
อืม อืม อืม
เราบอกอยู่เด้ว่าช่วงโควิดนะ
อืมช่วงโควิดน่ะ
แล้วก็เอาลูกน้องเลี้ยงไว้เบิดแล้วว่าบักหลาคือบ่กลับบ้าน
เออ อืม
อันกลับไปก็บ่มีกิน
ก็บ่มีงานบ่มีกินครอบครัวก็บ่มีเออ
บ่มีงานบ่มีกิน เออ
ก็ต้องหาทางให้ลูกน้องแม่นบ่
ก็เลยเราบอกว่าเออก็อยู่นี่ซะล่ะแล้วก็เลี้ยงลูกน้องเราช่วงโควิด
อืมก็เลี้ยงไว้อืม นั่นแหละ
เงินที่มานี่ก็คือจุนเจือครอบครัวด้วยแล้วก็จุนเจือลูกน้องในองค์ก่รนี่ล่ะความดี
จุนเจือเออ แม น อืมความดีความเป็นผู้นำที่ด
แม่นทั้งความดีที่ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนลำบากทั้งการเป็นผู้นำที่ดี
ี อืม แม่นอืม อืม
สอนลูกสอนหลานให้หาเงินให้เก็บเงิน
อืม
มันก็เลยทำให้บอยศิริชัยเนี่ยเป็นผู้บริหารที่น่ายกย่องอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และทำให้วงวงเนี้ย ยิ่งเติบโตมากขึ้นแบบที่สาวไอ่พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลย
ใช
มันไม่ใช่แค่ทัศนคติแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ค่ะ
บอสบอยศิริชัยเนี่ยมีทัศนคติดีๆหลายอย่าง
อืม ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นหลายครั้งเนาะพี่น้องคะซอ่แอนเนี่ยก็เคยได้รับรางวัลคนดีสีขอนแก่นบ่ฮึถ้าจำบ่ผิด
ใช อืม อา ทั้งซ้อแอนทั้งบอสบอยได้รับเพราะว่าพอเพจนี้ออกมาพูดถึงด้วยนะว่ามาส่องความรู้ความสามารถด้านศิลปะหมอลำของบอสบอยบอยศิริชัยถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากมายทั้งด้านการร้องการฟ้อนที่สวยงามสวยงามมีเอกลักษณ์แล้วก็การแต่งเพลงที่ไพเราะเป็นประจักษ์แก่วงการหมอลำเรียกได้ว่าเป็นหมอลำระดับครูได้เลย
อืม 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 อืม
รวมถึงเป็นผู้นำวงหมอลำใจเกินร้อยที่ดีและลูกน้องให้ความเคารพสามารถนำพาวงหมอลำให้เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศด้วยและมีภรรยาที่แสนสวยอย่างคุณแอนอรดี
อืม อืม อืม
มีทั้งความสามารถแล้วก็มีเต้าแฝดที่น่ารักมาให้แฟนคลับ
อืม
FC ทั้งประเทศได้ชื่นชมความน่ารักเนาะ
อืม
และทุกคนแฟนคลับก็คอยสนับสนุนกันมากมายอยากบอกว่าบอยศิริชัยเป็นคนดีมีคุณค่ามากมายกว่าที่ใครก็ได้จะมาด่าเสียหาย
อืม อืม
ใครทำสิ่งใดย่อมได้รับผลกระทำสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ
อื
เพจนี้ได้ออกมาแล้วก็ได้ออกมาโพสต์รูปด้วย
ม อืม
ออกมาโพสต์รูปที่ซ้อแอนบอสบอยได้รางวัลอันนี้ก็คือจากเพจสากุก็ได้เอามาลง
อืม
นี่
อ
เนี่ยรางวัลมีอีกเยอะนะคะ
ืม จริงๆเขามีรางวัลหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างมากค่ะพี่น้องคันไปหามานี่
เยอะมากพี่น้อง
บ่จบดอกเว้ามื้อนี้ก็บ่จบ
<laughs> ต้องต่อคลิปสองเด้อพี่น้องคลิปนี้บ่พอบ่จบ
แม่นบ่จบ ใช่
นี่แหละเนาะนี่คือบอสบอยสิริชัย
อืม ใช่ แล้วบอสบอยก็ได้บอกว่าสาวไอได้บอกว่า
อืม
ผู้ใดเป็นเจ้าภาพว่าจ้างแอนอรดีช่วงนี้โชคดีมากๆเพราะว่าช่วงนี้กระแสก็มาแรงมากๆ
อืม อืม แมนแมนเพลงก็14ล้านแล้วเด้
เพลงกับ14ทะยานขึ้น15ล้านแล้ว
จ้ะแมนอืม
ช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆแอนอรดีไม่มีใครล้มได้นะจ๊ะทั้งบอยศิริชัยล้มยากค่ะคนดีผีคุ้มเขาเรียกเนาะ
อืม ใช่ แมนจะทำอะไรก็มีแต่แบบว่า มีแต่แนวส่งเสริมน่ะ
แต่แนวส่งเสริม
มีแต่แนวดีๆ เห็นบ่ล่ะ
ขนาดชาวไอขนาดคนโมเมนต์แฟนค่ะบ่เคยหูจักบ่อยพอทีนี้เขามาเห็นนั่นแหละยายคนนั้นนะว่าดราม่าอะไรเขาน่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม
สุดท้ายเขาก็มารู้จักแล้วก็มารักแอนบอยมาตั้งเยอะคนทั้งประเทศก็
อืมอืม
คือเห็นใจเลยเข้ามาสนับสนุนแห่
เห็นใจแล้วแห่ ให้กำลังใจบอสบอยศิริชัยเยอะมาก
ถูก อืม
นี่ละ
อืม
นี่ละสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาทำมันจะส่งเสริมตัวเฮาเองแบบนี้นะคะพี่น้องคะอ่ะก็ส่งกำลังใจให้กับบอสบอยศิริชัยซ้อแอนตาเพชรตาพลอยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ